สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ต้นคนดีคนเดิม คนนั้นคนนี้ไทม์วันนี้มีแผนน่าเล่นมาให้ลองใช้กัน แผนแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจะเป็นยังไง ไป เป็นแผนของไทยลีกนะ เอ็กต้าแล้วก็ User Information แล้วก็ Dream Team แล้วก็ Base Team นี่นะ แล้วก็เอเชีย นี่นะ แล้วก็ไทยลีก แล้วก็กดมาเลยนี่ลำปาง เอฟ ซี กดเข้าไป ตกลง เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง ดูไปพร้อมกันเลย เพื่อน นี่นะแล้วกดอันไหนวะ อันแรกนี่ แล้วก็ change information แล้วก็ default ไปเลยป๊าบแผนที่ได้นะครับ ไปลองเล่นกันดูนะเพื่อน